สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีติดตั้ง Ollama และวิธีทดสอบการยิง A P I บนเครื่องผ่าน Postman Ollama เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณเรียกใช้งานโมเดล L L M ได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องพึ่งคลาวด์หรือ A P I ภายนอก เหมาะมากสำหรับนักพัฒนาและทีมที่ต้องการโซลูชันแบบ Local เริ่มต้นดาวน์โหลดและติดตั้ง Ollama โดยเข้าไปที่เว็บไซต์หลัก ollama dot com เลือกดาวน์โหลด เลือกติดตั้งตามระบบปฏิบัติการของคุณ การติดตั้งบน Windows ดาวน์โหลดไฟล์ .msi มาได้แล้ว เริ่มติดตั้งตามขั้นตอนได้เลย การติดตั้งจะใช้เวลานานนิดหนึ่ง มาถึงขั้นตอนนี้เรามาทำการเช็คเวอร์ชันโดยการพิมพ์ Ollama แล้วข้อข้อใส่ ขีดกลางสองขีด และพิมพ์คำว่าเวอร์ชัน เราจะเห็นว่า Ollama ของเราเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดหกจุดห้า ต่อไปเป็นการติดตั้งโมเดล โดยไปที่เว็บไซต์ ollama dot com แล้วเลือกเมนูคำว่าโมเดล เจอหน้าโมเดลแล้วเลื่อนลงไปข้างล่างและมองหาคำว่า Llama สามจุดสอง ไปที่แท็กแล้วเลือก View All และเลือกเวอร์ชัน Latest เวอร์ชัน Latest นี้จะเป็นเวอร์ชันขนาดเล็กสามารถทดสอบบน C P U ได้ ทำการ Copy Ollama Run Llama สามจุดสอง แล้วไปที่ Command และวาง Ollama Run Llama สามจุดสอง ลงไปใน Command ทำการ Enter และรอสักครู่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำการทดสอบโดยการพิมพ์คำว่า Hi แล้วรอสักครู่ Ollama ก็จะตอบคำตอบออกมา ทำการเปิด Postman ขึ้นมา แล้วไปเลือกที่ปุ่ม New และเลือกที่ H T T P ทำการเปลี่ยนจาก GET เป็น POST แล้วใส่ลิงก์ A P I โดยลิงก์ A P I จะอยู่ที่ GitHub เลื่อนลงไปข้างล่าง มองหาคำว่า generate a response ทำการคัดลอกลิงก์ แล้วเอาไปวางในช่องว่างหลัง prompt และไปที่ header ตรงช่อง key ให้พิมพ์คำว่า content ขีด type ตรงช่อง value ให้พิมพ์คำว่า application ทับ json แล้วไปที่ body เลือก raw ข้างล่างจะเห็นเป็น JSON จะมีโมเดล prompt และ stream ทำการเช็คก่อนว่า เรามีโมเดลอะไรบ้าง โดยไปที่ command แล้วพิมพ์คำว่า Ollama list เสร็จแล้ว enter จะเห็นว่าเรามีหนึ่งโมเดลชื่อว่า Llama สามจุดสอง latest ทำการคัดลอก แล้วเอาไปวางในช่อง double quote หลังคำว่าโมเดล เสร็จแล้วตรงช่อง double quote หลังคำว่า prompt ให้ใส่คำถามของเราไป เรียบร้อยแล้วให้กด Send รอสักครู่ Ollama ก็จะส่งคำตอบกลับมา ทดสอบเปลี่ยนคำถาม ทำเหมือนเดิมก่อนหน้า แล้วรอสักครู่ Ollama ก็จะส่งคำตอบกลับมา เป็นอันเสร็จสิ้นการทดสอบ Ollama ผ่าน Postman Ollama คือทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการใช้งาน แอล แอล เอ็ม แบบ Local ไม่ต้องพึ่งอินเทอร์เน็ต ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย และสามารถเชื่อมต่อกับระบบอื่น ๆ ได้หลากหลายเช่น Python Fast เอ พี ไอ หรือแม้แต่แชทบอทของคุณเอง หากคุณสนใจเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ